มันอยู่ปั๊มแล้วมันอยู่ปั๊มแล้วมาชนมาในปั๊มเลยถ้ามึงคนมึงมาแล้วอ่ะมึงรวมยังอ่ะปั๊มตำรวจอ่ะ
ไม่มาปะใครยังไม่มาไหม
พูดหน่อยนะ
มากดบอลหน่อยพี่ถึงยัง
ผมพี่ผม
ไหนแล้วบอกถึงไหนแล้วบอก
รอรอรอ
รอ
ไม่พี่เลิกกันก่อนเลยผมคนเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
ขยับมาปั๊มตำรวจดิขยับมาปั๊มตำรวจขยับมาปั๊มตำรวจอย่านานอย่านานเฮียให้รถลบเสร็จเนี่ยต้องชนแล้วเนี่ยรถลบเสร็จต้องชนแล้วรถลบเสร็จต้องชนแล้ว
ใครยังไม่ใครยังมาไม่ถึงไหมกดบอล
มันก็ไม่ได้อุ้มมันไม่ได้เปิดสกอร์
ก็จะมีแค่นี้แหละ
สิบสี่คันอ่ะจอดอยู่เนี่ย
สิบห้าแล้ว
มันอยู่ปั๊มแล้วมันจอดรถรอบึมอ่ะจอดรถรอเต็มอ่ะ
มีใครมาไม่ถึงไหมเหรอ
บอกว่าพี่
อยู่ไหนละตอนเนี้ย
อยู่เลยซ้ายพี่เพิ่งเข้าประเทศได้พี่
หรือว่าขับรถไวมากมั้ง
รีบเข้ามารีบเข้ามาปั๊ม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 เร็วมันอยู่ปั๊มมันอยู่ปั๊ม มันอยู่ปั๊มบนนะมาถึงแล้วก็ชนเลยนะ ขาดใครเนี่ยใครยังไปไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยใครยังไปไม่ถึงตรงพวกมึงเนี่ย
ผมครับพี่
ไอ้บังคนเดียวน่าจะบังคนเดียว
คนเดียวเหรอ
บัง
เฮ้ยอะไรอะหนุ่มเฮ้ยเฮ้ยหนุ่มหนุ่มหนุ่มเออเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงเลยไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ขายโคตรเยอะเก้าร้อยสี่หกอัน
เหี้ยแม่งเก้าร้อยกว่าอันนี่เลย มันเจ้าพ่อฟาร์มเหล็กนี่หว่า รับแทงไฟแรกเย้เย้แน่ใคร หวยพนันวะ ไอ้มาถึงอย่างเนี้ย
อยู่ไหนเนี่ยหวัง
ไอ้หวังมึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมมองไอ้ซ้ายพี่ผมมองไอ้ซ้าย
ชนเลยชนเลยมาทีหลังเลยมึงขับขยับขึ้นมาเลย ขยับมาชนเลยขยับมาชนเลยปั๊มมันจะไม่ทันเร็วขยับมาชน ขยับมาชนเลย ขยับมาชนมาดิ ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมามันอยู่ในปั๊มมันอยู่ในปั๊มเลยมันอยู่ในปั๊มเลยมันจอดรถก็เต็มเลยในปั๊มอ่ะขยับมาชนมันขยับมาชนมันมันรับแล้วมันรับแล้วมันเอารถมารับแล้วมารถมารับแล้ว มารถมารับแล้ว มันรับแล้วนะมันรับแล้วนะชนเลยนะชนเลยชนเลยมันรับแล้วมันรับแล้วมันรับแล้ว
ลงแล้วอ่ะตรงนี้
ชนเลยชนเลยหาหาจังหวะลงหาหาคนบอกลงดิใครจะบอก
ปั๊มก็ได้นะพี่ฝั่งปั๊มก็ลงได้นะฝั่งปั๊มเนี่ย
ลงป้ายลงป้าย
ไปไปเหลืองอะ
ลงป้ายตรงปั๊มลงป้ายตรงปั๊มมาดิลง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 ป้ายตรงปั๊ม
ทำไมไม่ควักปืนวะ เอาไอ้เชี่ยปืนกระสุนหมด นายกเอาปืนไปแล้วกระสุนหมดโอ้ไอ้เชี่ย
ต้องยืนอ๋อเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้า
กระสุนหมดไอสัตว์เอ้ยกระสุนผมหมด ขออนุญาตนะ โอ้เชี่ย F
ลมเยอะ
F U F U
ขึ้นหลังบ้านเราเลย
ขอขอกระสุนขึ้นก่อนกูโหลดแม็กหนึ่งแล้วกันขออภัยขออภัยขออนุญาตเสก
หลังบ้านอยู่ในปั๊มนะมาในปั๊มนะหลังบ้านอ่ะมาในปั๊มเลยนะ
วางอีพีนะ
ก่อนก่อนน้องเขาเราไปสามเป็นนะไอ้ปืน
มันอยู่ไหนวะกูโหลดอยู่ไหนวะ
เยอะเลย
โอ้เจ๋ง
ในปั๊มเลยวิ่งเข้ามาในปั๊มเลยวิ่งเข้ามาในปั๊มเลยในปั๊มเลยในปั๊มเลย
ปืนปืนปืนมันตกหลังบ้านปืนมันตกหลังบ้านมาแล้ว
ปืนตกปืนตกปืนตกมาในปั๊ม
สวยน้องสวยสวยน้องสวยสวยน้องพี่
หลังบ้านไม่มีปืนแล้วหลังบ้านไม่มีปืน
เพื่อนเยอะดูเพื่อนเยอะดูเพื่อนเยอะนะ
เหลืองอะพี่รถโดนชน
ตายโคตรเยอะ
ไม่มีรถหลังบ้านไม่
เอ็กเอเอ็กเอดำหลังบ้านเราแบ็คแบ็คแบ็ค
ไป
ไหนข้างไหนข้างไหน
เอ็กเอดำเอ็กเอดำ
เอาออกมาซ้ำนี่เอาเอามาซ้ำปืนคนหนึ่งได้ปะปืนปืนอยู่หลังบ้านมันเนี่ย
แบ็คแบ็คแบ็คกดไว้แบ็คกดไว้
ดูกดอยู่หลังบ้านมันหลังบ้านมัน
เอ็กเอมันตกนะปืนเอ็กเอมันตกนะปืนมันจุ่มมันจุ่มเอ็กเอมันจุ่มเอ็กเอมันจุ่มเอ็กเอมันจุ่ม
ไม่ไหวแล้วมัน
พี่หวังพี่หวังพี่หวังซ้ายมือพี่หวังเอามาหน่อยพี่หวังซ้ายมือพี่หวัง
เฮ้ยใครเอามันมากลับมาหน่อยนะ
ปั๊มซ้ำซ้ำหน่อยฟังผมซ้ำหน่อยตกปั๊มอ่ะ
แบ็คแบ็คลองหลัง
ชาโคทำอะไร
บอกยกศพออกเลย
ตายไหมตายไหมพี่หวัง
ยกศพ
ยกศพยกศพยกยกศพหน่อยยกศพก่อนยกศพก่อน
ซ้ำกันหาซ้ำกันซ้ำนะไม่ได้ดูนะ
เฮ้ยนีออนดำนี่มันนะไอบอลบอลนีออนดำเนี่ยมันนีออนดำเนี่ย
นะพี่เหลือครับพี่ชมอแยกศพละ ศพศพว่าฟังเราศพอะไร
ขอก่อนอโนนะนีออนดำมันก่อนอโนนะ
ฟังพี่ยกศพก่อนยกศพก่อนยกศพก่อน
ทำทำตกแยกแยกแยกกันหน่อยแยกแยกไหนกันไหนกองเลย
นิ่มแล้วมั้งเนี่ยเฮียมันจะมีเฮียอะไรกากจัด
พี่แต่ เอามาในวงก็ได้
อย่าลงมาขนาดนั้น
เล่นง่ายจัดเลยเฮียนายกนายกดึงไปนายกดึงไป
เอาแค่ในวงพอ
ในวงอ่ะ
เฮ้ยนี่มัน
ไอ้มาจัดนี่มาจัดนี่ไอ้มาจัดนี่
ต้องกดตัวนี้แหละไว้พี่พี่หักเออไหมกดหน่อยกดหน่อย
กดนะกด
เอาศพแยกกองเฉยไม่ให้ห้าคนอ่ะพี่
บ้าป่ะพี่หัวเลย
ต้องรีบห่อก่อนห่อก่อนไอ้นี่นะสี่สิบห่อก่อนยี่สิบหาหาดิหาดิมันมีตัว
พี่เดียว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 ข้างหลังพี่เดียว
นีออนมานีออนมาทำนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
รถได้นะถ้ารถอยู่ในทีไปพารถน้อง
มันใช่ปะ
รถเหลืออยู่รถอยู่ในทีไปพารถนะพาใกล้ๆนะ
ก่อนนะพี่พารถก่อน
มันไปไหนแล้วอ่ะใครไล่ไม้แรกอ่ะ
รอเลยน้องพารถรอ
อยู่ไหนอะคันนั้น
สีขาวใครไล่ไม้แรกวะ
มันไหนขาวเนี่ย
นีออนอยู่ไหน
ความอยู่เนี่ย
เดี๋ยวตามมันนะ
ตรงไหนอ่ะ มันสู้ไม่ได้หรอกว่ะอีกเยอะว่ะ
มันใกล้พังแล้วมันมันเจ็บแล้วมันเจ็บรถมันเจ็บรถมันเจ็บจริงรถมันเจ็บ
ตรงไหนตรงไหนอะตรงไหนอะ
ให้ดูเวลาห่อด้วยนะดูเวลาห่อด้วยใจเย็น
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ทันทันอยู่ทันอยู่สิบทันอยู่สิบนาทีอีกสิบนาที
หัวมันกูจะยิงหัวมันกูยิงหัวมัน
ไฟไฟแรกไฟแรกหมอกับตำรวจเขาไม่ไล่
ลงหน่อยลงหน่อยคนนึงลงหน่อยลงหน่อย
พี่เล่นให้พี่เล่นให้
ผมกดให้ผมกดให้ตรงนี้
กูเล่นเองกูเล่นเองกูเล่นเองไม่คมอ่ะไม่คมอ่ะ
กลับกลับมาห่อดิกลับมาเตรียมห่อดิเอาเล่นแค่นิดเดียวพอ
มันตายมันตายมันตายแล้ว
คนเอา อี พี หมด
เอามากลับกลับพอ
พี่มีพี่มีเบรกเอาไม่ต้องห่วงพี่มีเบรกเอา
ไม่ไปไปด่าไอ้ไว้ไว้ไว้ไปด่ามันดิไว้ไปด่ามันดิดูวงใหม่ไว้ไปด่ามันดิ
ขอดามก่อนไปนะพี่
ไว้ไปด่ามันดิไว้ไปด่ามันเลยแล้วไว้ไว้ไปด่ามันเลยน้องไว้
พี่ถ้าถ้าอุ้มได้ปล่อยศพผู้หญิงไปนะพี่ปล่อยศพผู้หญิงไป
ไว้ไปด่าเลยน้อง
ผู้หญิงอ่ะอุ้มผู้หญิงเลยพี่ผู้ชายอุ้มผู้ชายไป
เอออย่าอุ้มผู้หญิงเลย
ถ้าล้นมือผู้หญิงทิ้งไว้ผู้หญิงไรประโยชน์
ไม่น่าไม่น่าล้นนะพี่น้อยมากเลยนะ
นิ่มไปเปล่า
มันจะหมดพี่
นิ่มไปเปล่าน้อง
เฮ้ยบอลทำอะไรอะพี่
เฮ้ยที่อะไรกูจะไปรู้แม่งไหมล่ะ ที่อะไรอะว่าแต่
ทำอะไร
ฮัลโหลครับอันนี้ใช่อันนี้อ่ะพี่ไม่ได้อยู่ เอ็ม เค
อะไรอ่ะตัวเป็นเหี้ยเนี่ย
หลงฮัลโหลไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเล็กอยู่ไหนไอ้ควายไอ้เหี้ยหัวแดงอยู่ไหนไม่สัตว์ไอ้ขยะไอ้ตายตีในควายมึงเจ๋งป่ะ
โอ้ยเราเลยเนาะ
หัวหน้าไอ้ควายขยะไอ้เหี้ยพวกมึงกระจอกอย่าง
หมดเกินไอ้เปียก
ชิโง่ไอ้ควายมึงโชว์ป่วยไว้ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
มากน้อง
อุ้ยโหดมากเดี๋ยวขับรถ
กระจอกไอ้เหี้ยควายพวกมึงไม่ได้ครึ่งกูอะขนาดคนควายไม่เต็มนะไอ้กันน้องเอ้ยกระจอกไอพี่ฮอก่อนฮอ
เสือเสือน้องเสือน้องเสือน้องทำได้ดี
ควายยี่ขยะ
ห่อเลยห่อเลย
ห่อไหมพี่ไม่เอาห่อมา
มามาเดี๋ยวให้
พี่หอยเพื่อนหน่อยพี่หอยเพื่อน
หมดแล้วพี่มันกดห่อแล้ว
เดี๋ยวห่อให้ใครไม่มี
พี่มาเข้ามาเข้ามาไอ้รถรถไอ้รถ
ไฟฟ้ามันไฟฟ้ามัน
จิ๋วอะ
มันบัมรถกูออกเนี่ยเอามาดิเอามาดิมึงไม่เอามันนะเฮ้ยมึงรออะไรอยู่อ่ะมึงปล่อยมันบัมรถออกไปทำไมอ่ะทำไมมึงไม่เอามันนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมัน
เฮ้ยใครเอาศพออกไปเอารถอ่ะเฮ้ย
ศพหนึ่งเหรอ เหลือศพหนึ่งนะ มีเหลือศพหนึ่ง
ออกได้เลยนะใครเนี่ย
ออก
ได้ออกไม่ไหวค่อยกลับมา
ออกเลยออกเลยออกเลยแยกย้ายออกเลยใครออกได้เดี๋ยวถ้าไม่ไหวค่อยกลับมาซ่อมค่อยกลับมาซ่อมในวง
ปีศาจมาแล้วจ้าโอ้โหง่ายจัดลากเอ๋อง่ายจัด
ใครออกมาพี่ในวงอ่ะ
ไฟฟ้ามันเนี่ย
มาขึ้นเหินมายุรีเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันชนคน
มันง่ายมันง่ายสู้ไม่ได้หรอกเจนนี้เจนนี้ผมไฟแข่งโฟกนะเจนเนี้ยอาจจะไม่พิ้วไม่รู้ใจกันเหมือนพวกไอเลสแต่ว่าไฟแข่งโฟกนะ
ใครใครเจออะไรก็สปอร์ตจุดให้เพื่อนหน่อยนะทุกคนอย่างเงียบนะ
จริงๆค่อยๆลากไปไม่มีอะไรหรอกน้องชิวๆลากแบบสบายๆเลยลากแบบง่ายๆอ่ะ
ๆลากไปก่อนตอนนี้ลากไป
<laughs> ลากแบบชิวๆ